อืมย่างมันฮ้อนโหลด แซ่บ สวัสดีครับ พ้อกันยามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าครับคืออยากไส้กรอก ไส้กรอกย่างฮ้อนๆโหลดซื้อมาย่างเอง น้ำจิ้มราดน้ำจิ้มก่อน ชึบ นี่ใส่น้ำจิ้มลงไป หอม ปึ๊บ นี่ มาหน้าครับเอางัวออกมาเลี้ยงหน้าอืม มานะครับเด้อโอ้น้ำจิ้มไหลเหียลงข้างล่างหมดเลยมานะครับเด้อแซ่บๆน้องกันครับ อืมย่างมันฮ้อนโหลด แซ่บ มาคนเดียว พ่อกับแม่มันแยกไปกินต่างหาก อืม ซื้อมาแบบ ไม่ย่างเอาแบบมันคุ้มอีหลีนะ ถุงหนึ่งนี่ได้แบบโอ้ตั้งหลายชิ้นนะครับ <laughs> สิบห้าชิ้นเนาะ ได้เยอะมาก อืม แซ่บ ขอกับน้ำจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มร้อยเฮียถาดไปแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลง เบิ่งแยงสุขภาพนำเด้อครับเด้อ ตอนเช้า มันยามมื้อคืนหนาวแรง หนาวแล้วเด้ทางบ้าน สามมื้อแล้ว ไว้ยามมื้อเว็นนี่อยากร้อนครับ ยามนี้ครับ ยาม คนไปตัดอ้อย บ้านผมก็เริ่มไปแล้ว ไอ้กี้ผมก็ไปเด้อตัดอ้อยนำแม่ก็ได้โอ้เมื่อยบ่ไหว ต้องอ้อยสด อ้อยไฟไหม้ ว่าพื้นความหลังก็ได้ตัดอ้อยก็ไปก่อสร้างก็ไปครับ ไปสู่ตัดอ้อยพุ่นน่ะ ตัดอ้อยนี่สุดยอดแล้ว เมื่อย แบบบืนตายผมว่าสิได้สามร้อยมื้อนั้นแบบ อ้อยไฟไหม้แบบผมตัดบ่ได้พักแล้วตัดคักตัดแหน่พี่น้องเอ้ย แบบเพิ่น เพิ่นมามาคิดเงิน ได้สองร้อยแปดสิบกว่าบาทเอ้าผมว่าเอ้าบ่ได้ฮอดสามร้อยสมมุติว่านั้น เจ็ดปีแปดปีขึ้นหลังเลยล่ะครับ จั่งใดก็ ส่งกำลังใจให้นะครับเด้อพี่น้องที่สู้งานทุกหม้องทุกพื้นที่นะครับเพราะว่าเฮ็ดงานหยังมันก็ต้องแบบเมื่อย ทุกงานครับ ค่อยสิได้เงิน อืม น้ำจิ้ม ส่งกำลังใจให้ น้องชายหล้านำนะเว้าแล้วก็ได้ <laughs> โดนแล้วเด้อบ่ได้ ออกคลิปนำกัน น้องชายหล้าผมที่หาหน่อไม้นำกัน เพิ่นไป อิสราเอล น่าจะ สองปีนี้นะเพิ่นไปได้สองปีแล้วครับ เมื่อกี้ก็อยู่นำอ้าย หาหน่อไม้นำกัน ที่แรกแบบคิดไว้ว่า น้องไปแล้วอ้ายค่อยไป ค่อยสิแบบ ยามเลิกงานเลิกหยังไปหาถ่ายคลิปอยู่ทางพุ่นเนาะ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีหยังแน่นอนครับ สุขภาพผมก็บ่ดีครับ ไปบ่ได้เลย อืม ครับ อืม ครับ ก่อสร้างนี่ไปตั้งแต่ อยู่ ม.สาม จบ ม.สามใหม่ๆ ไปกับแม่กับพ่อ ไปผสมปูน ผสมปูนยกปูน ดัดเหล็ก แนวเราเป็นเด็กน้อย ตอนนั้น เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็ขัดบ่ได้เดะเฮ็ดเบิด กว่าสิได้เงินตอนนั้น ผมได้ค่าแรง สองร้อย ยี่สิบบ่ ประมาณนี้ครับ <laughs> ลูกสมุนมากวน ไมโลมังไมโลมังมังเดี๋ยวอ้ายให้กินเบิ่งเบิ่งนะ เบิ่งไปละเบิ่ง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 เดี๋ยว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  อืม อืมเอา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 ไมโลเอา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  กัปตันนะ ต่อต่อต่อ เด็กน้อยมากวน แบ่งให้กินละ ไปกินไหม อืม <laughs> นอนแทนกิน ไม่รู้ต้องกับตำ หืม บ่แล้ว ไปกินได้ปะไปถ่ายไอ้ก่อนไหม ว่าให้กินแล้ว เห็นปะ ว่าให้กิน ไฟหย่ำนะ อืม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 แล้ว ไฟกินนะ อืมเอาว่างข้าวข้อ ไฟหย่ำกิน อืม พ่อ อืม อืมยังหน่อยไม่เกินนะ อืมก็บางทีกินซ้อนกินนะนะ ซ้อนกินแล้วก็ตอนนี้กินอันเดียว ให้กินแม่ก็แม่แม่ก็ให้กินแล้ว อืม อืมเอา มื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจของผมนำนะครับเด้อไว้พอกันมื้อหน้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ